สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องความประทับใจในตัวของผมนะครับ คือผม เกิดมานะครับอยู่ในครอบครัวที่ไม่อยู่ในฐานะระดับ สูงแต่อยู่ในระดับ ปานกลาง นะครับ ก็จะมีคนถามนะครับว่าจบม.6 ไปจะไปทำอะไรนะครับ จะไปเรียนต่อไหม เนื่องจาก ทางบ้านของผม ไม่มี ทุนให้ในการศึกษาต่อนะครับ พ่อก็ถามแม่ก็ถาม พี่ก็ถามบอกว่า จบม.6 ไป อยากจะไปเรียนต่อไหม ผมก็ตอบไป ลองคิดดูก่อนนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ที่บ้าน ลำบาก เพราะหาเงินมา ส่งผมให้เรียนนะครับ ผมก็เลยลองไปนั่งนอนคิดทบทวน แล้วกลับมาให้คำตอบท่าน ว่า ไม่อยากเรียนต่อมหาลัย นะครับ แกก็เลย เรียกไปคุยทั้งพ่อทั้งแม่และพี่ บอกว่า ดูเพื่อน ที่อยู่รอบๆในหมู่บ้านนะครับ คนที่ไม่ไปเรียนบางคนก็ ติดยา ติด ทุกอย่างจนทำให้เสียคนนะครับ แกก็เลยเล็งเห็นผมไม่อยากให้ผมเป็นเหมือน เพื่อนๆที่อยู่รอบหมู่บ้านนะครับ แกเลย จะว่าบังคับให้ผมเรียนก็ไม่นะครับแต่ผมก็อยากเรียนจริงแหละ แต่ผมก็สงสารแก เพราะแก จะหาเงินมาส่งเรา เรียนทำไม ทั้งๆที่เราอายุ 18-19 ก็ไป หางานทำได้แล้ว ผมก็เลยลองไปนอนคิดดู ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง หลังจาก ที่จบม.6 แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนแถวๆรอบหมู่บ้าน ที่เขาไม่เรียนต่อ ส่วนมากเขาก็เป็นเหมือนที่ แม่ผมกับพ่อผมกับพี่ผมพูดนะครับว่า ถ้าไม่เรียนต่อโอกาสที่เราจะเป็น คนไม่ดีมีเยอะ เช่น การ ติดการพนัน ติดของเสพติดนะครับทำให้เสียผู้คน ผมก็เลยตัดสินใจมาเรียนนะครับตาม คำที่พ่อแม่กับพี่ขอนะครับ ตามจริงผมก็ไม่อยากจะเรียนต่อหรอกครับ เพราะสงสารแกที่แกจะต้องหาเงินมาส่งเราอีก ทั้งๆที่แกหาเงินส่งเราจบม.6 แล้วนะครับ ไม่อยากให้แกเหนื่อยและก็ลำบากนะครับ ผมเลยตัดสินใจเลือกเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชา บริหารงานจัดการงานก่อสร้างนะครับ ก็คือสถาปนิกนะครับ เรียนในได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมก็เริ่มพูดให้พ่อกับแม่ฟังว่า มาเรียนมหาลัยมันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง งั้นเราฝึกใช้ชีวิตไปด้วยนะครับ ตามจริงผมก็อยากเรียนอยู่แหละครับ แต่ผมก็กลัวพ่อแม่ลำบาก ไม่อยากให้แกลำบาก เพราะก็ต้องมาส่งเราเรียนจบอีกครั้งนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังเรียนอยู่นะครับ อยู่ปี 3นะครับ ใกล้จะจบแล้วครับ แกก็ขยันหาเงินส่งผมเรียน ผมก็ตอบแทนด้วยการเรียนให้จบนะครับ แล้วก็มีหน้าที่การงานอนาคตที่ดี เป็นสถาปนิกที่เก่ง หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่กับพี่นะครับ ที่ส่งผมเรียนจนถึงปี 3นะครับ ผมก็ไม่ใจถอดนะครับ เพราะผมก็สงสาร กว่าจะหาเงินแต่ละบาทส่งเราเรียนนะครับ ผมก็ใกล้จะจบแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วผมก็อยากจะขอบคุณพี่พ่อแม่ที่ส่งผมเรียนนะครับ ที่ทำให้ผมมีอนาคตที่ดี จะบอกว่าไม่เรียนต่อมันไม่ดีก็ไม่ใช่นะครับ ไม่เรียนต่อมันก็มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งทำไมเขาถึงไม่เรียน อาจจะเป็นเพราะเรื่องทุนทรัพย์เหมือนเราหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นแต่กับตัวเรานะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณพี่กับพ่อกับแม่นะครับ ที่ทำให้ผมมีอนาคตที่ดีในวันนี้ จบออกไปจะเป็นคนที่มีคุณภาพ ขอบคุณครับ